ถ้าหากว่าคุณเป็นหนึ่งคนนะคะที่กำลังเข้าสู่ออนไลน์ แต่ไม่รู้ว่าจะทำธุรกิจออนไลน์แบบไหนดี ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าตัวเราเนี่ยเหมาะกับธุรกิจออนไลน์แบบไหน เราจะได้ไม่เสียเวลาและก็เสียเงินลงทุนในการทำธุรกิจออนไลน์ฟรีนะคะ วันนี้ครูมีมาให้คุณทั้งหมด ห้า ขั้นตอนนะคะ ขั้นแรกเลยนะ ให้คุณเขียนนะคะ สิ่งที่คุณสนุกและสิ่งที่คุณรักเนี่ยลงไปในกระดาษ เขียนอย่างเดียวนะคะ เขียนทั้งหมดเลย ให้มันออกมาอยู่บนกระดาษ จากนั้นให้ถามตัวเองว่าทำไมฉันจึงอยากทำธุรกิจออนไลน์ มันเป็นคำถามที่สำคัญมากนะ ถ้าหากว่าคุณมีทำไมที่มันไม่ไม่ได้ตอบสนองความต้องการในใจลึกๆของคุณจริงๆอ่ะ คุณทำธุรกิจไปคุณก็จะไม่มีความสุข ต่อไปนี้ทุกคนจะต้องมีธุรกิจที่อยู่ในออนไลน์ ดังนั้นขั้นตอนนี้จึงสำคัญนะคะ อย่างเช่น ตอนที่ครูฮันนี่เริ่มต้นทำธุรกิจออนไลน์นะคะ เป็นเพราะว่าครูฮันนี่เนี่ยอยากแก้ปัญหาให้คนตรงจุดนี้ ซึ่งตัวคุณเองคุณก็ลองคิดดูสิว่า เอ๊ะ ทำไมฉันจึงอยากจะทำธุรกิจออนไลน์ ข้อสามก็คือให้ย้อนกลับไปดูข้อหนึ่งใหม่ ให้ดูมันแบบละเอียด แล้วดูซิว่าในแต่ละข้อที่เราเขียนลงไปเนี่ย มีอันไหนบ้างที่เราสามารถจะเชื่อมโยงมันเข้าหากันได้นะคะ และหลังจากนั้นให้ลองไปเช็คข้อมูลใน Google ถึงสิ่งที่เราอยากทำเนี่ย พอคุณไป Google คุณจะเห็นอะไรที่มันเยอะขึ้น เราก็อาจจะได้ไอเดียเพิ่มเติมมาจากตรงนั้น ขั้นตอนที่สี่นะคะ ให้ทำสิ่งที่รักนะคะ แต่ว่าคุณไม่จำเป็นที่ต้องหาเงินจากสิ่งที่คุณรักก็ได้นะคะ การทำงานเนี่ยเราอย่าทำงานเพื่อเงิน แต่เราจงทำงานเพื่อความพึงพอใจ บ๊อบ พอกเตอร์นะคะเขาสอนไว้ว่าคนที่จะร่ำรวยได้นะคะ จะต้องมี multiple source of income นะคะ ก็คือ เอ็ม เอส ไอ นะคะ แปลว่าให้เราเนี่ยทำสิ่งที่เรารักไว้ก่อน ส่วนเงินเนี่ยมันจะมาจากแหล่งช่องทางอื่นๆได้ ยกตัวอย่างเช่น มีคุณหมอคนหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยรักอาชีพหมอมากเลย แต่ว่าพอเขาทำไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้เงินนะคะ ได้เงินไม่เพียงพอที่เขาอยากจะใช้ เขาก็เลยอยากจะออกจากอาชีพหมอ บ๊อบ พอกเตอร์ก็เลยถามหมอคนนั้นว่า อ้าว แล้วตอนที่คุณเริ่มอาชีพหมอเนี่ยทำไมคุณจึงเริ่มทำอาชีพหมอ คุณหมอคนนี้ก็ตอบบ๊อบ พอกเตอร์ไปว่าเริ่มทำอาชีพหมอเนี่ยเพราะว่ารักที่จะทำ มีความสุขที่จะทำ แม้ไม่ได้เงินก็อยากจะทำ บ๊อบ พอกเตอร์ก็เลยถามย้อนกลับไปว่า อ้าว แล้วทำไมวันนี้จะไม่ทำซะแล้วล่ะ ในเมื่อคุณยังมีความสุขกับงานชนิดนี้อยู่ ที่บ๊อบ พอกเตอร์ต้องการจะสอนหมอคนนั้นน่ะก็คือ ก็ให้คุณทำงานที่คุณรักนี่แหละต่อไป ส่วนเรื่องรายได้เนี่ยเราลองมาดูรายได้อื่นนะคะ อาจจะเป็นการลงทุนในหุ้นหรืออสังหาริมทรัพย์ แต่จุดสำคัญที่สุดคือคุณจงทำสิ่งที่คุณรัก สิ่งที่มันทำให้คุณมีความสุข เพราะอะไรนะคะ มาดูเหตุผลข้อห้านะคะ คุณทำอะไรแล้วมีความสุขให้คุณเริ่มทำมันทันทีนะคะ เพราะว่าการที่เรา เริ่มทำสิ่งที่เรารักทันทีอะค่ะ มันจะจูนเราให้ตรงกับคลื่นของความสุข มันจะเริ่มดึงดูดสิ่งที่จะพาเราไปสู่เป้าหมายใหม่ ให้เข้ามาหาเรานะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณเนี่ยไม่เริ่มลงมือทำอะไรเลย คุณรอให้มีเงินมามีต้นทุนก่อน คุณก็จะรอไปอยู่อย่างนั้น ซึ่งไอเดียที่ถูกต้องนะคะ กับการตัดสินใจที่ถูกต้องเนี่ยจะนำมาซึ่งธุรกิจออนไลน์ในแบบที่ใช่สำหรับคุณค่ะ ถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามนะคะเพจครูฮันนี่แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะที่ช่อง YouTube ของครูฮันนี่ครูฮันนี่มีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจออนไลน์แบบนี้มาบอกคุณทุกวันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ